ขั้นตอนการถอนเงินจากพอร์ตหุ้น กด My Menu ที่แถบเมนูด้านล่างของแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งแล้วเลือก InnovestX e-Service เลือกบัญชีหุ้นที่ต้องการถอนเงิน และกรอกพิน กดถอนเงิน เลือกบัญชีหลักทรัพย์ต้นทาง และจำนวนเงินที่ต้องการถอน พร้อมระบุเวลารับเงิน โปรดอ่านเงื่อนไขการถอนเงินโดยเบื้องต้น กรณีทำรายการหลัง สิบเอ็ด นาฬิกา หรือทำรายการตรงกับวันหยุดธนาคาร ระบบจะส่งคำสั่งถอนเงินเป็นวันทำการถัดไป ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูล และกดยืนยันการทำรายการ เมื่อเสร็จสิ้นขั้นตอนการถอนเงิน จะมีข้อความขึ้นว่า บริษัทได้รับคำขอของท่านแล้ว กรุณาตรวจสอบและดำเนินการ ผู้ลงทุนสามารถตรวจสอบยอดเงินที่ถูกถอนออกไปได้ที่ แถบเมนูพอร์ตโฟลิโอ